นี่คือโรตีสายไหมที่ทำสดใหม่ที่สุดเพราะว่าเขาทำวันต่อวันแล้วก็ทำโชว์กันตรงนี้เลยค่ะ
ถ้ามาบรรทัดทองก็ต้องแวะร้านนี้เลย ร้านละมุนโรตีสายไหมที่เจ้าของเขาไปเรียนมาที่อยุธยาเป็นเดือน เขาพัฒนาสูตรให้นุ่มหอมไม่เหมือนใครแน่นอนวันนี้เขามีโชว์ทำสดๆ
แล้ว
คนก็เลยให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็มีแอบให้ชิมด้วยนะคะ นี่ลองชิมแล้วก็คืออร่อยมากต้องลองสั่งเลย ระหว่างรอฉันดูเขาทำเพลินเลย ก็คือเป็นการทำโรตีสายไหมสดๆแบบนี้ แต่ว่าจะไม่ได้มีโชว์ทุกวันนะคะ ต้องติดตามหน้าเพจเขาไว้
แกก็เพิ่งเคยเห็นเขาทำแบบนี้สดๆเลย ออกมาเป็นสายไหมนุ่มฟูแบบนี้
ที่ร้านเขาจะมี 2 สูตรนะคะ สูตรใบเตยแล้วก็สูตรดั้งเดิม แล้วก็มีซอส dip อย่างสังขยาใบเตยฮอกไกโดแล้วก็ชาไทย
ซื้อกลับ
บ้านก็ได้หรือว่าทานที่ร้านให้เขาห่อให้ได้เลย
น่ากินนะทุกคน แล้วนี่คือทำสดใหม่จากเตาเลย
ตอนนี้เขามีโปรเปิดร้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม มีซอส dip แจกฟรีเลือกได้เลย 1 รสชาติ คือบอกเลยนะคะว่านุ่มมาก เป็นโรตีสายไหมที่ละมุนสมชื่อร้านเลย แป้งนุ่มแล้วก็ไส้หวานกำลังดีมี
ร้าน
2 สาขาบรรทัดทองหน้าไก่ย่างยุค9และสาขาเตาปูนหรือว่าจะสั่ง Delivery ก็ได้นะ บอกเลยว่าอร่อย